ครับ
โอเคครับ
ก็วิธีการจับปูครับ
โอเคฮะ
วิธีการตกปูตกปู
วิธีการตกปูตกปู
นี่โปรโปรปูครับ
ตกปูปู
โปรตกปูครับ ก็โปกตู
เฮ้ยไม่ผ่าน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 
เออ
สอนวิธีกันเดตั้งแต่แรกก่อน
เอาว่าไงครับว่าไงครับอ่า
เออ
อันนี้เป็นไรครับผม
อันนี้เป็นอะไร
นี่
นี่ครับนี่ครับดูครับ
ไม่ได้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 เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
นี่ตัวเล็กครับตัวเล็กไม่เอาครับ
นี่ตัวเล็ก นี่เด็กๆครับไม่เอา
เด็กๆไม่เอาโอ้ย
นี่วิธีก็ บอกเลยนี่เอาคอไก่นะครับมัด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 
โอเค
แล้วก็โยนไปนะครับ แล้วก็รอเวลา
ยากมากครับ
ถ้าสายมันตึง เราก็จะกอเข้ามาช้าๆ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ กระชอนช้อนมันขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวดูนั่นปลาขึ้นอ่านั่นไม่ใช่ปลาปูปูปูดึงปูดึง
โอเค อ่าเดินเลยครับเดินเลยครับ
ดูครับดูครับ
ไปเลยครับปาล์มไปดูครับผม
ดูครับดูครับอ่ะไปไปไปคนหนึ่ง เห็นอ่ะดูดูดูปูดึงดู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 สายดูสาย อ่ะ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งจะต้องเป็นคน ดึงนะครับ
อ๋อ
ช้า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 นะครับ
ดึงโดยโปรจูเนียร์นะครับวันนี้
แต่ตัวเล็กอันนี้เบาหยองอันนี้เบาหยอง
อ่านี่เบาหยองครับรู้สึกได้เลยนะฮะรู้สึกได้
ได้ว่าเบาหยองแต่มีตัวแต่มีตัว
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
แล้ว sample ให้ดูพอพอใกล้ๆปุ๊บแล้วก็ช้อนนี้
โอ
่
ย
แล้วพออย่างนี้ปุ๊บไม่ได้ก็ปุ๊บก็ปล่อย
จะเร็วไปไหน
โอ้ย
อ่านี่ข้างหลังข้างหลังดึงตึงดึงตึงดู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 
ไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่อันนี้นึงอันนึง
นะครับ
ดึงตึงดึงตึงมีน้ำหนักมีน้ำหนักมีน้ำหนัก
อ่า
มีน้ำหนักน้อยนะครับ อ่าอ่าอ่านี่นี่โอ้ยถูกต้องนะครับตัวเล็กเหมือนกัน ช่วยดูถ้าตัวเล็กมันจะหนีบค้างเลยนะครับ แล้วเราก็ปล่อยมันไป
เออ ปล่อยมันไปนะฮะ
เราเอาแต่ไซส์ใหญ่ครับไซส์เล็กติดต้นไม้